ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้านะครับเอารถเครื่องยนต์ดีเซลมาติดตั้งกับทางใหญ่ยนต์เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงครับมาจากไหนฮะ
มาจากระยองครับผม
ครับ
ชื่อนิธิศรีสนิทครับมาจากระยองครับ
ครับผมวันนี้เอารถอะไรมาติดตั้งกับทางใหญ่ยนต์ฮะ
เป็นปาเจโร่ 2,500 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ครับ
เกียร์ออโต้เลยนะฮะ
ครับ
ครับผมตอนเดิมนี่ได้ทดสอบไหมฮะว่ากินกี่กิโลลิตร
ตอนมาถึงก็ทดสอบกับ10 กิโล 10.2 กิโลลิตรครับ
10.2 กิโลลิตรนะฮะแล้วติดตั้งแล้วได้กี่กิโลลิตรฮะ
ประมาณ 42 กิโลลิตรครับ
ได้ขับเองไหมฮะ
ขับเองครับ
แล้วอัตราเร่งเป็นยังไงครับผม
ดีกว่าเดิมครับดีกว่าใช้ดีเซลตัวอย่างเดิมครับผม
ดีกว่าใช้ดีเซลเหมือนเดิมนะครับแล้วพวกเกจความร้อนอะไรต่างๆนี่มีผิดปกติไหมฮะ
ปกติครับ
เสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงฮะ
ก็เสียงรู้สึกจะเงียบกว่าเดิมด้วย <laughs> รู้สึกจะเงียบกว่าเดิมครับ
เงียบกว่าเดิม
ครับ
ครับผม ได้ขับนี่ได้ขับวิ่งทางไกลด้วยไหมฮะว่ารู้สึกยังไงความแตกต่างอะไรต่างๆนี่ยังไงฮะ
ก็ลองขับที่ช่วง test อะฮะคือรู้สึกว่ามันเหยียบแล้วมันเร่งความเร็วได้เร็วขึ้นไม่หน่วงเหมือนกับว่าไม่อืดเหมือนช่วงที่เป็นน้ำมันเปล่าๆฮะ
อัตราเร่งดีกว่าเดิม
ใช่ครับใช่
ครับผมทางนั้นสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงลูกค้าที่กำลังลังเลว่าจะติดแก๊สดีหรือไม่กับทางเครื่องยนต์ดีเซลฮะ
ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับก็ ลองโทรมาคุยกับอาจารย์ใหญ่ได้ครับผมแล้วก็จะไม่ผิดหวังครับ
ครับได้ข่าวยังไงฮะว่าทางใหญ่ยนต์นี่มีการติดแก๊สกับทางเครื่องยนต์ดีเซลฮะ
ก็ คือผมเป็นสมาชิกของ Pajero Thailand Club .com นะครับแล้วก็มีสมาชิกท่านหนึ่งก็ได้มาติดกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยครับแล้วก็ เขาก็ได้ไปโพสต์ถึงความ ที่มันประหยัดยังไงฮะผมก็เลยลองแชทคุยกับท่านนะฮะคนที่มาติด ก็สอบถามถึงความประหยัดที่ท่านนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆท่านก็บอกว่าใช้ดีผมก็เลยเป็นสมาชิกที่ตามมาอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อได้ข่าวทาง Facebook นะฮะสมาชิกกับปาเจโร่ขับ ติดตั้งไปแล้วนะฮะชื่ออาจารย์อะไรจำได้ไหมฮะ
ชื่ออนันต์นะครับ
อาจารย์ปนันอนันต์นะฮะอ๋ออนันต์ครับผมนี่เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับจากทางลูกค้าที่มาติดตั้ง แก๊สระบบดีเซลบวก LPG บวกน้ำของใหญ่ยนต์จูนนิ่งประหยัดยังไง นะครับอัตราเร่งดียังไงความร้อนแตกต่างยังไงอะไรต่างลูกค้าพูดเองนะฮะครับผม อุตส่าห์ขับรถมาจากระยองเลยนะครับ เดี๋ยวนี้กลับระยองเลยไหมฮะ
ขับกลับเลยครับ
เดิมขับรถมาจากระยองนี่ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่
ก็เติมเต็มถังก็ เกือบหมดถังครับ
เกือบหมดถังเลยนะฮะถังนี่เท่าไหร่ฮะตัวนี้ผมไม่แน่ใจ
ประมาณ75ลิตรได้ครับ
75 ลิตรหมดถังเลยนะฮะเกือบหมดเลยนะครับ จากที่ทดสอบไปนี่คิดว่า จะเหลือสักครึ่งถังไหมฮะกลับไปถึงบ้าน
น่าจะไม่ถึงครับ
ฮะหมายถึงว่าใช้ไม่ถึงครึ่งถังนะครับโอเคนะครับนี่เป็นคำยืนยันจากลูกค้านะครับทดสอบเองขับเองเดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะต้องเรียกมาทดสอบแล้วก็มาคุยอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ในชีวิตประจำวันแล้วประหยัดยังไงดียังไงเดี๋ยวท่านพูดอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้ครับขอบคุณครับ